ฮัลโหล สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Valheim นะฮะ Valheim กับ part ที่สองกันแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อตะกี้นะเว้ยคุณผู้ชมผมทุบหมูนะฮะ แล้วก็มันปลดล็อกของ craft ใหม่ๆเพิ่มด้วยก็คือเราสามารถทำเรือได้นะครับ ผมนี่แบบโอ้เย็ดโดมีเรือด้วยเหรอ นี่แบบเกมมึงยังกว้างไม่พอใช่ไหม นี่ฮะพอเราทุบหมูปุ๊บแล้วก็เราเก็บเนื้อมันนะนะ แล้วก็จะมีของปลดล็อกเพิ่มด้วยนะเว้ย ซึ่งก็คือนี่ครับจะเป็นอะไรนะ ของครับ นี่เป็นเรือด้วย ต้องใช้ไม้ ใช้หนังหกเรซินแล้วก็อะไรนั่น workbench ด้วยเหรอ โต๊ะ workbench ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามีของมาใหม่ด้วยครับ อีกชิ้นหนึ่งที่ผมอยากจะ craft นะรู้สึกจะเป็นโล่อะเป็นโล่เออมันมีปลดล็อกของให้ craft โล่ด้วย แต่ว่า ไหนวะ <laughs> อยู่ไหนเนี่ย ผมอยากจะ craft มากที่สุดก็คือโล่นี่แหละนะครับ คือมันจะทำให้เราเนี่ย แบบว่ามีทักษะในการป้องกันตัวได้ บวกกับ dodge หลบกลิ้งหลบนู่นนี่นั่นได้ เราต้องทำไอ้นี้ก่อนนะ เป็น workbench ไอเนี่ยนะ หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่แน่คือขาด flint สิบขาดไม้สิบขาดโต๊ะ workbench ขาดแม่งทุกอย่างครับ มีแต่ตัวและหัวใจ <laughs> งั้นออกไปก่อนนะพี่นะ ออกไปก่อน ออกไปก่อน ยังจะถือไว้อีก ตรงนี้ก็บ้านใหม่เว้ย ผมยังไม่ได้เช็คเลยบ้านหลังนี้เนี่ย ไม่มีอะไรฮะ นู่นครับ ตรงนู้นน่ะคือบ้านเรานู่น จากเมื่อ part ที่แล้วนะผมก็ได้เดินทางมาจากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า จากตรงนั้นมาถึงตรงนี้นะ มีความคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆ คุณผู้ชมคงจะไม่ว่ากันนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อยดูเดินตรงนั้นเอง ตรงนี้เป็นอะไรด้วยเนี่ย บ่อเลยนั่นกล่องหรือเปล่า เออ แอบเหรอสายตากูเฉียบแหลมซะด้วยสิ แอบไม่พ้นหรอกครับ โอ้ยกระโดดกระโดดขึ้นเปิดยากใช้ได้เนี่ยแม่งกล่องแอบอะคุณผู้ชม คิดจะแอบพี่เลยน้อง คิดถึงคิดแคทเดี๋ยวคนละเรื่อง ไปโฆษณาให้เขาเฉย ทุบแป๊บนี่แน่เอ้ยเออมันมีขึ้น damage ด้วยก็แสดงว่าเราทุบให้พังได้ ลงมา โอ้ยทุบจนไม่อัพทุบบอกมือเปื่อยหมดแล้วอ่ะพี่ทุบเบาๆหน่อย มือแหกนะ เออเอาขวานทุบสิครับเอาไม้ทุบแล้วมันจะได้อะไรเนี่ย นี่แน่ทุบครับ เออ อืมทุบจนสิ้นกาย ก็ไม่พังง่ายเว้ย กระโดดกดอี้ เออนี่เออเออเออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเออเออ กระโดดแบบมึงมีแรงหน่อยสิแบบหนึ่งต้องพักก็มันบอกมึงมึงฝืนกูต้องรอพักแรงก่อนอะไรโทษโทษเฮ้ย มันกด E ติดยากอะเนี่ยคือโอกาสเปิดกล่องติดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรอะทองเหรอ amber นะครับกับ กับขนนกเนอะ amber นี่ผมว่าน่าจะหายากแล้วมั้งเนี่ยก็ไม่รู้นะแต่ว่าสีมันเด่นมากเลยอะผมเห็นแล้วแบบนี่มันทองหรือเปล่ากับขนนกนะครับไอ้ขนเนี่ยผมว่าน่าจะทำเป็นลูกธนูได้ระมังนะโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะผมอยากจะ craft โล่ก่อนเอออุ้ยขอโทษ พอดีดื่มน้ำมากไปครับเช้าเช้ามันต้องดื่มน้ำชาครับอุ้ยพี่ตื่นเช้าจังเลยป่ะผมยังไม่ได้นอนนะครับ แล้วก็ทำคลิปเสร็จแล้วก็ลงปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวก็ไปนอนแล้วแหละนะ โอเคแต่ว่าเออแป๊บนึงโล่มัน craft ไงวะเนี่ยโล่ปกติเมื่อกี้ผมเห็นว่ามันปลดล็อกโล่ด้วยนะเป็นกลมๆอ่ะ ต้องใช้โต๊ะ craft ด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่แฮะ ต้องใช้ค้อนค้อนก็ไม่ ค้อนต้องคลิกเมาส์ขวาดูครับนี่ของปลดล็อกก็คือถ้าเราอยู่ใกล้ๆกับโต๊ะ craft เนี่ยเราจะสามารถสร้างบ้านได้ แต่ไม่สร้างก่อน ไม่เอาบ้านก่อนจะเอาโล่ ผมต้องสร้างไอเนี่ยก่อนแน่ๆเลยมั้งเนี่ยไอเนี่ยแน่ๆเลยวะครับต้องหา flint สิบกับไม้อีกสิบ flint เอ้ยไม้เนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ว่า flint เนี่ยเหมือนเราจะเจอเฉพาะที่แม่น้ำนะแม่น้ำเดี๋ยวแป๊บนึงกดดู map ก่อน ก็ตรงนี้ไงใกล้ๆวิ่งไปตรงเนี้ยตรงไปเลยครับก็จะเจอ flint แล้วโอเคเดี๋ยวขอวิ่งไปหา flint ก่อนนะผมจะสร้างไอ้ที่ตัดไม้ก่อนครับฮัลโหลมาแล้วนี่อันนี้ก้อนหินไม่ใช่ flint มันจะสีขาวนะขาวขุ่นขาวแท่งเอ๊ะ ฟังดูทำแม่งทำแม่ง หา flint แป๊บแป๊บโอ้ย แล้วก็เราต้องฝึกการว่ายน้ำด้วยเนี่ยพอดีเราว่ายน้ำไม่แข็งพอเดี๋ยวจมน้ำเป็นชาวไวกิ้งภาษาอะไร <laughs> ว่ายน้ำไม่แข็ง แบบอ๋อพอดีข้าเพิ่งได้รับการฝึกมาเมื่อสองวันที่แล้วนี่เองอะฝึกการว่ายน้ำ มาแล้วแล้วก็หิวแฮะเออผมอ่านในคอมเมนต์เนี่ยเห็นมีคนบอกว่าถ้าเกิดเรากินของต่างชนิดกันเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยอิ่มได้ง่ายขึ้นนะก็คือกินเบอร์รี่บ้างเนื้อบ้างแล้วก็เห็ดไปบ้างนะครับเออ อ่าผมกินนี่ไงมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นสามหลอดแล้วก็เอ้ยมันเพิ่มมาเป็นสองนะแล้วก็ให้กินไปอีกชิ้นหนึ่งก็คือเนื้อนะแต่ว่าต้องเอาไปย่างก่อนนะแดกตอนนี้รับรองขี้พุ่ง คงไม่ไหวครับ use item อันนี้ใส่ไม้ นี่แน่ ยัดเข้าไปเอาไม้หมดชิบหายแล้วต้องไปตัดไม้เพิ่มแป๊บโอ้ เฮ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้เห็นไหมไม่เฮ้ยไม้แม่งกลิ้ง กูกลัวมึงมากกว่าสัตว์มาตีอีกเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรเอ้ยกูตัดไม้อยู่อย่าอย่ามายุ่งไปไกลๆนี่มันถิ่นพี่น้องรู้ซะบ้างถิ่นใครเป็นถิ่นใคร รู้จักไหมกันอยู่แบบสันติ ฮะ ไปไหนแล้วเออไปซะเอามันแอบตรงนู้นนะแอบมองเธออยู่นะมันบอกไม่แหละคิดถึงกอดหน่อยได้มึงกอดกับไม้กูไปกอดแล้วกันแต่กันเฮ้ยฟาดเออเอ้ยแบบเป็นบล็อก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 มันตบช้าดีที่มันตบช้าเนี่ยเอ้ยหน้าสั่นเอ้ยทำไมตายยากจังวะผมรู้สึกว่ามอนมันพัฒนาขึ้นหรือเปล่าแบบ มันจะอึดขึ้นนะเนี่ย ไม่รู้นะหรือว่าผมคิดไปเองช่างมันเถอะเอาไม้ก่อน นี่แน่เอแล้วก็ จะทำอะไรนะอ๋อใส่ฟืน ครบสิบครับแล้วก็กดเลขหนึ่งถึงแปดเพื่อ use item น่าจะต้องลากไอ้นี่มาเนื้อมาสักเลขห้าแล้วก็ กด use มันบอก I can use บอกย่างไม่ได้อ้าว เออเห็นเขาบอกว่าเราต้องทำที่ย่างเนื้อก่อนด้วยใช่เปล่าเธอจะไม่ผิดเนี่ยแบบมึงไวกิ้งมึงจะกินหรูอะไรเบอร์นั้นเงาเนื้อไปจี้ตรงไฟเลยก็ได้ โดจะแดกหรูไปไหนกันพี่ เนี่ยไอเนี่ยหรือเปล่า Cooking Station เออน่าจะใช่นะผมว่าใช่ใช่ผมว่าใช่แหละ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะวางวางหมุนแป๊บหมุนหมุนอะเจ๊ะเจ๊ะนี่แน่ เรียบร้อยเนี่ยน่าจะใช่ครับที่ย่างเนื้อแล้วก็เลขห้า เลขห้าครับเลขห้า นี่ไงใส่เนื้อย่างอะเจอแดกรู้ว่าเรานี่มันถือสองมือได้คือตอนนี้ผมจะ หาวิธีคราฟโล่อยู่ครับมึงคราฟไงวะเนี่ยอยากคราฟโล่มากเลยครับแต่ว่าเมื่อกี้มันเหมือนจะปลดล็อกมานะ ปลดล็อกมาว่ะครับ แต่ทำไมหาไม่เจอ ขอดูอีกทีสิ อ่าไอ้นี่เราคราฟได้แล้วที่ตัดไม้หรือเปล่าไม่รู้วางไว้ก่อน วางไว้ตรงนี้แหละมันวางได้แค่ตรงนี้นี่แน่อ่ะ เสร็จแล้วไงต่อครับ เนื้อย่างเสร็จยังครับย่างเสร็จแล้วครับเก็บนี่แล้วก็กิน แงบอย่าโดเพิ่มหลอดเลือดมาประมาณนี้แน่ นี่ไงหลอดเลือดเพิ่มอ๋อคือถ้าเรากินอาหารต่างชนิดกันครบสามชิ้นเนี่ยนะมันก็จะเพิ่มหลอดเลือดมาเป็นแถบหนึ่งเลยแล้วก็หลอดพลังงานก็คือหลอดค่าความหิวเนี่ยมันจะพุ่งพวยกันเลยทีเดียวนะครับอ๋อ ก็คือจะมีแรงเยอะขึ้นไฟกับบอสไฟกับมอนได้ง่ายขึ้นนี่ไง ของปลดล็อกก็คือการทำธนูแฮะเมื่อกี้เห็นแวบๆโอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากันผมว่าเราจะออกเดินทางนะเพื่อตามหาของที่อื่นบ้างนะครับมันอาจจะมีของให้อัปเกรดเนี่ยดีๆอยู่ในสถานที่อื่นๆบ้างนะ เราจะวิ่งไปตรงนี้วิ่งตรงไปเลยมึงอย่าเดินเวียนมาอีกละไอ้ไป นะยิ่งผมนี่แบบ เดินมึนๆงงๆอยู่ด้วยยิ่งเช้าๆเบลอๆเบลอๆเบลอเบลอเพราะว่าตื่นเช้าแล้วพี่เปล่าไม่ได้นอนนะอย่างที่บอกนี่เนี่ยหมูเออเอ้ย เฮ้ย เอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเรียบร้อยตอนแรกผมว่ามันจะขวิดเอาซะแล้วนั่นเตรียมบล็อก โอเคได้เนื้อกับหนังมันต้องใช้หนัง ในการ ทำเรือใบด้วยนะรู้สึก แต่ว่าเราคงจะยังไม่ทำก่อนล็อก นะคิดว่าน่าจะต้อง เก็บของอีกเยอะครับถึงจะทำเรือใบได้ หืมอะไรใสๆเอ๊ะทำไมเห็นแสงอาทิตย์ตรงนั้นนั่นมันแสงสะท้อนจากน้ำหรือเปล่าอ่ะ อ๋อไม่เนาะถ้าเป็นแสงสะท้อนจากน้ำนี่ผมว่าเราคงจะมาสุดทางแล้วแล้วก็ต้องเดินเรืออ่าว เอาชิบหายแล้ว <laughs> อ้าวเป็นแม่น้ำ เวียนอะไรแล้ว สุดปลายทางแล้ว เป็นแม่น้ำแล้ววะครับ ผมว่าเราน่าจะต้องนู่นไงมันมีเกาะฝั่งนู้นอีก อาจจะต้องเดินเรือไปอ่ะ แต่ไม่ไม่มีเวลาทำตอนนี้ต้องหาที่นอนก่อนครับสร้างเตียงแล้วก็นอนก่อนนะเนี่ย ไม่ได้มันมืด หลอน แล้วก็เราต้องมี shelter ก็คือเป็นบ้านให้เราสามารถนอนเพื่อสามารถ save แล้วก็ เอ้ยต้องพูดว่าเป็นการ set spawn อะนะตอนตายจะได้เกิดตรงนั้น <laughs> ตอนตาย คืออันนี้ผมหวังเอาไว้ตอนตัวเองตายก่อนเลยเนี่ยเอ้ยบ้าน โอ้มันเจอเวลาที่เหมาะเจาะเวลาที่มืดพอดีด้วยอยากจะเจอบ้านแบบนี้พอดีครับ เจ๋งเป้งโอ้โหแต่ว่าบ้าน แบบว่า เละแล้วนี่ว่า บ้านเละเลยนี่ว่าแต่ว่าเป็นบ้านละกัน แต่ว่ามันไม่มันไม่ขึ้นว่า shelter ครับก็คือมันไม่ขึ้นตรงเนี้ย ว่าเป็น shelter ก็คือน่าจะ นอนไม่ได้ วายบรรยากาศเพลงเปลี่ยนไปแล้ว คือเพลงเปลี่ยนปุ๊บนี่หลอนขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถือไฟไว้แป๊บ ผมว่าจะสร้างบ้านตรงนี้ก่อนนะนอนก่อนสักคืนนึงเนี่ย โอ้โหดูบรรยากาศเดี๋ยว วังเวงอย่างว่าเอ้ยนั่นบ้านหรือเปล่า คือผมไม่อยากสร้างบ้านเลยอะแบบเป็นหลังอะอยากจะเจอแล้วก็ ทำที่นอนแบบชั่วคราวก่อนได้เปล่าเนี่ย บ้านสักหลังที่มันมีหลังคานอนได้อะมันไม่ใช่อะไรที่แบบ เละเทะไปแล้ว หลังคามันไม่ใช่บ้าน ว้าย ว้ายมันปลาอะไรด้วย มันไม่ใช่บ้านไม่ไม่ใช่บ้านแล้วเป็นมอนอีกเออกูทุบกูทุบ เฮ้ยทุบ ทุบอ้าวจุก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 มันบอกกูว่ายน้ำหนีแล้วมึงยังตามไปอีกเหรอโอ้ยเราเหนื่อยเราเหนื่อยขึ้นก่อนขึ้นก่อนเฮ้ยเฮ้ยอืมขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยจ้วงตาย แหกมันบอกอุตส่าห์ว่ายหนีแล้ว โคตรทุรักทุเล ยังจะตามมาจ้วงนี่อีกนะอีมนุษย์ พอดีพี่ต้องป้องกันภัยจากจากพวกเองก่อนด้วยก่อนจะนอนเนี่ยคืนนี้หาบ้านก่อน เจอกวางไหมครับเจอแต่กวางเอ๊ะงั้นไหนๆก็ไหนๆนะผมลอง ลองทำเตียงดูดิว่าเราจะสามารถทำแล้วนอนเลยได้หรือเปล่านะโดยที่ไม่มีบ้านนะครับ อันนี้มันบอกขาดโต๊ะ workbench workbench ครับไม่ยากนะใช้ไม้แค่สิบไม่เท่าไหร่ครับครับไปเลย แต่มันเหมือนจะวางไม่ได้เว้ยอันนี้หิน ว่าเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้แวบๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เดี๋ยววางได้ตรงไหนวางได้เราวางไปก่อนมันใช้ไม้ไม่เยอะนะไม้มันหาง่ายด้วยเพราะงั้นไม่เท่าไหร่ แต่ที่จะเป็นตอนนี้ก็คือเออตัวอะไรวะ อะไรแดงๆอ่ะอ๋อน่าจะเป็นเป็นอาณาเขตเฉยๆครับตกใจ แล้วก็ต้องมีแคมป์ไฟด้วยถึงจะสามารถนอนได้อ่ะ นี่แน่จุดไฟอ๋อ ดูดีขึ้นมาเยอะ <laughs> สว่างแล้วแบบให้ความหวังขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทำที่ย่างเนื้อด้วยอ่ะ นี่แน่ แล้วก็เอาเนื้อที่เราล่ามาเป็นเนื้อหมูเอาไปใส่คงไม่ใช่เนื้อกรอบบินใช่ไหม ที่เราล่ามาเมื่อกี้นี่แน่ย่างไปสอง แล้วก็เอาเตียงด้วยเตียงนี่ทำได้ครับแต่นอนได้หรือเปล่าไม่รู้นี่แน่ โอเค แล้วก็กด นอนดูดิ <laughs> มันบอกเตียงต้องมีหลังคา มึงมีผ้าห่มอย่างเดียวไม่แน่นอนห่มกันหนาวเลยแย่แคมไฟกูมีพร้อม เวรละไง ดันมีหลังคาอีกมันบอกไม่ได้ต้องมีหลังคาด้วย ได้ได้ เอออะ อย่างน้อยก็ สร้างบ้านเลยไหมเอาบ้านเลยไหม หลังคาเหรอผมว่าสร้างแบบเป็นเสาตรงนี้ <laughs> แล้วก็ติดหลังคาเข้าไปไม่น่าจะยากนะเอออะตัดต้นไม้แป๊บโอ้ยเรื่องมากอีกจะนอนทั้งทียังเรื่องมากอีกเหมือนไมน์คราฟบ้างดิแบบว่าแค่ขุดดินแล้วก็วางเตียงปุ๊บนอนปั๊บได้เลยอะ อะโด นะ ตัดไม้ก่อนระวังต้นไม้ล้มทับตายด้วย ตายอนาถเกินนะไม่เอาไม่อยากตายอย่างนั้นนี่แน่เออ skill การตัดเวลสิบ ตัดได้เร็วตัดได้ดีใช้แรงน้อยนี่แหละ เออ อุ้ยไม้แม่งกลิ้งทับเลือดลดยี่สิบ หนักกว่ามอนตีกูอีก โอ้ไม้ล้มทับเมื่อกี้ <laughs> เลือดหายไปยี่สิบเลย อุ้ยโหดจังวะ เออเอออีไม้เวดเอ้ยเก็บเออ เออ ใช้ไม้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า น่าจะได้แล้วยังอ่ะเก็บได้เนื้อมาแล้ว เฮ้ยได้ถ่านชาโคครับ อย่าบอกว่าเนื้อไม่ได้เนื้อว่ะ ผมว่าย่างนานเกิน เนื้อแม่งไหม้ ช่างแม่งสร้างบ้านก่อน นอนก่อนเรื่องอนาคตค่อยว่ากัน เออหลังคาอันนี้วอลกำแพง เอากำแพงแบบโง่ๆไหม กำแพงโง่ๆก่อนก็ได้ครับ อืม แบบนี้ กับตรงนี้สองข้าง <laughs> วางแบบโง่ๆเลยแล้วก็ฟลอร์ ติดหลังคาดีแน่เออมึงอยากได้หลังคาใช่ไหมนี่แน่อยากจะลงศพ นอนหอ <laughs> กูจะตายที่นี่เอาดิ ก็นี่ไงรูฟไม่เห็นเหรอหลังคานอนเนี่ย โดสั้นไปวะสั้นไปเปล่าสั้นไปเนาะ สั้นไปอ่ะ ดูนอนไม่ได้ <laughs> เตียงอเนกประสงค์เรื่องมากจังวะ ก็นี่หลังคาไม่ใช่อ๋ออันนี้มันพื้นเออรูฟมันเป็นแบบนี้นะครับ อืมอ่ะพอใจไหมเอาสักอันไหมอ่ะอ่ะกูแถมให้อีกอันหนึ่งโปรโมชั่นไม่อยากสร้างเยอะด้วยเปลืองไม้ แต่ก็เอาเถอะมาขนาดนี้แล้ว หมุนหมุนหมุน หมุนหมุน <laughs> เออเออติดติดขาดไม้อีกเอออ่ะแต่ว่าผมมีหลังคาละอันหนึ่งนอนได้ยัง นอนยังไม่ได้มันบอกบ้านอะไรของมึงเนี่ยอยากนอนเฉยๆกูอยากนอนอย่างเดียวอะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม้ยังไม่ตัดเอาไม้ที่ตัดแล้วก่อนอืมนั่นไงเจ๊ง โอ้ยขวานก็พังอีกโอ้ย โอ้ยขาดไม้อีกโอ้ย คืนนี้ปล่อยกูไปไม่ได้เหรอ แค่อยากนอนอย่างสงบสุขดีแดดต้องมาต่อยไม้อีกเออเจ็บมือไปหมดแล้ว
Two hours later.
โอเคเสร็จแล้วก็ครับขวาน Stone Axe จัดไปครับเออว่าแต่มันซ่อมได้ปะอันที่พังเนี่ย มัน เอามาซ่อมได้ไหมซ่อมไม่น่าจะได้มั้งไม่รู้ทิ้งไปก่อนอ่ะ ได้ขวานใหม่แล้วช่างมันขวานครับง่ายด้วย แล้วก็ตัดไม้ เฮ้ย อืม ไม้มันจะกิ้งไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยกูฟันไม่โดน มึงไปเลยมึงอยากลงนะมึงไปเลย ไม่เอาก็ได้วันใหม่ก็ได้เวเด้ แล้วก็เออถือค้อน สร้างหลังคาโง่ๆมา แปะเข้าไปแบบโง่ๆด้วยอืมไง ไม่ว่ากันครับบ้านแบบนี้อยู่ได้แหละ แค่เราแค่ใจเราอยากจะอยู่ก็อยู่ได้ครับ ใจเลยแค่อยู่ <laughs> นี่เด้ ที่ไหนก็เหมือนบ้านเลยนะอ้าวแม่งสร้างสร้างบ้านเช้าแล้วเนี่ย สรุปนอนก็ไม่ได้นอนเหมือนคนเล่นเลยตอนนี้มันบอก <laughs> ชะตากรรมฉันกับนายเหมือนกันแล้วนะเจ้าคนเล่นเกม อ่า จะนอนก็ไม่ได้นอนว่ะครับ <laughs> เช้าเนี่ย <laughs> กูไม่นอนแล้วกูไปก็ได้ เวทเอ้ยมันเช้าแล้วอะนอนไม่ได้ ไม่นอนแล้วก็ได้สร้างเรือแม่งไปแล้วผมจะล่องไปที่อื่นนะครับไปหาพื้นที่ที่ผมน่าจะสร้างเป็นบ้านได้นะครับสักที่หนึ่งแหละมันต้องมีเป็นพื้นที่ที่แบบว่าผมเห็นแล้วแบบโอ้โหพื้นที่นี้เราอยากจะก่อรากสร้างฐานกันเลยทีเดียวแต่ว่าจากที่ผมวิ่งมา ทั้งสอง part ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้มันยังไม่มีพื้นที่ถูกใจที่ว่าผมจะสร้างบ้านเลยนะครับตอนนี้หาบ้านก่อนหาบ้าน เออขาดไม้ยี่สิบเอ้ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อ่ะงั้นตัดไม้ก่อนตัดไม้เพื่อเล่นออกจากเกาะบาบานี่ เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ล้มเอ้ยล้มมาทางกูด้วย ตอนตัดนี่เสียวคือเสียวยิ่งกว่าตอนมอนตีซะอีกอะตอนต้นไม้ล้มเนี่ย ขนาดมันล้มมาเฉียวๆนั้นเลือดลดไปยี่สิบ เกือบตาย แล้วถ้าล้มทับแบบตรงๆนี่ผมว่าเละเลยเนี่ยเผลอๆขาดสองท่อน เอ๊ก่อนออกเดินทางเรากินเนื้อกับกินอาหารเอาเลือดมันเพิ่มเยอะๆหน่อยจะดีไหม สักหน่อยก็ดีไหมผมว่า ก็ดีนะ ล่าสัตว์สักหน่อยครับ เมื่อกี้เนื้อย่างแม่งไหม้ ย่างนานเกินคือผมว่ามันก็ไม่ได้นานนะแป๊บๆเอง อยู่ๆไหม้ซะแล้วนี่นี่เอากวางตรงนี้เลยพอดีพี่ไม่มีธนูไวกิ้งยากจนโอ้ยเหนื่อยอีก ความเหนื่อยมันทำอนาถ เก็บหินไปด้วย โอเครอชาร์จ stamina แล้วก็วิ่งว้าย stamina ลดไวอย่างนี้ไม่น่าจะทันมันเฮ้ยเอ้ยได้จ้วงหนึ่งได้จ้วงหนึ่งเฮ้ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ฉันล็อกเป้าแกแล้วในเมื่อฉันหมายหัวใครมันผู้นั้นจะต้องไม่รอดผู้นั้นไม่รอดไม่รอดไม่รอดเฮ้ยสองจ้วงอีกสักประมาณสามจ้วงมันน่าจะตายตายมึงต้องตาย ต้องตายโอ้ดิฟเก่ง พี่ครับ กูเหนื่อย กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาฉันต้นไม้ขวางหน่อย อีกสามจ้วง ไม่เอาตัวอื่นเอาตัวนั้น มันบอกฟ้าฉันต้องลิขิต ให้ฉันกับเธอได้มาพบกันแต่มันบอกไม่มันจะแดกกูวิ่งหนีสิรออะไรเฮ้ยวิ่งกลับมาทางนี้หน่อย กูเหนื่อยแล้วเนี่ยแม่ถ้าคับธนูได้ผมคับแล้วเนี่ยแต่ไม่รู้คับไงผมเห็นมันมีแต่ขึ้นกันครับลูกธนูเฉยๆ แต่ยังคับธนูไม่ได้ ไว้กระรำ เฮ้ยมันว่ายน้ำเฮ้ย เฮ้ยช้าหรือเปล่าอ้าวกูก็ช้านี่หว่า ชิบหายแล้ว มันมาอีกแล้วเอ้ยมึงไม่ต้องยุ่งกูจะล่ากวาง อะไรวะเนี่ย Black Forest โอ้โห ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่มึงล่อซื้อหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อีกวางตัวนี้ มึงเอากูมาฆ่าเหรอ ในป่าคือชื่อมันก็บอกอยู่นะว่า Black Forest โอ้ย <laughs> ไอ้นี่เฮ้ยมึงมันไม่ใช่ตัวในป่า Black Forest มึงแค่วิ่งตามกูมาเฉยๆ กวางหาย โอ้ ไม่เข้าไปดีกว่าผมว่าในป่านี้ อาจจะมีสัตว์ดุร้ายก็เป็นได้วิ่งกลับบ้านนะแม่งเนื้อ เด้อ ไม่นกกูรู้ว่ามึงให้คำแนะนำแต่กูไม่เข้าไปแล้ว Danger นะครับนั่นไงนะไม่ควรเข้าไปอย่างยิ่ง <laughs> โดนเด็กแน่นอน เราจะเข้าไปเด็กแต่โดนเด็กซะเองนี่มันไม่ใช่เรื่อง วิ่งไปหาเนื้ออย่างอื่นกินก็ได้ เอาละกวางตัวอื่นย่องย่องย่อง เออ stealth นี่ skill การ stealth sneak sneak ย่อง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 ไปฟาดย่องไปฟาดเฮ้ยเปรี้ยเฮ้ยเย็ดโดฟาดทีเดียวตายเลยเหรอ อ๋อถ้าเกิดเราเราย่องไปฟาดเนี่ยฟาดแค่ทีเดียวก็ตายนะครับเย็ดโดยังเจ๋งนี่ ปลดล็อกของค้าใหม่ๆด้วย เฮ้ยใช้ได้แล้วก็ที่ตากหนังแห้งนะครับกับ ที่ติดเป็นหัวกวางด้วยของประดับฉาก เย็ดโดยังโหดร้ายเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อหลูต้นไม้ เดี๋ยวนะ ไม่แล้วมึงตามอีกแล้วเหรอเอ้ย เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้จะคว้างใส่เกือบไปแล้ว อ๋อเพิ่งรู้อีกอะเนี่ยถ้าเกิดเราย่องฟาดเนี่ยมันจะทำให้ ฟาดทีเดียวตายนะครับเฮ้ยย่างเจ๋งเลยเว้ย เดี๋ยวเนื้อไปย่างก่อนมีอยู่ชิ้นเดียวอ่ะคงได้แหละ แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับต้องดูดีๆด้วยนะประเดี๋ยว แล้วก็เอาไปเอ้ยเอาอะไรไปย่างอีกชิ้นนึงอะนั่น คืออะไรอ่ะ ไอ้นั่นคืออะไรครับห่างลิซ่ามันจะอร่อยเลยครับ เออแต่คงจะกินได้แหละรอก่อนผมจะเฝ้าดูแบบไม่ห่างตาเลยแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนจะไม่ไหวนี่ไงเสร็จแล้วสุกแล้ว อย่างเร็ว นี่ก็สุกแล้วเออเก็บเรียบร้อยแล้วก็กิน หนึ่งชิ้นสตรอเบอรี่หนึ่งเห็ดหนึ่งแล้วก็หลอดเลือดเพิ่มมาเจเดอร์พร้อมบวกกับบอสอะ แต่ไม่บวกนะกลัวตอนนี้อาวุธแบบ <laughs> มีท่อนไม้งงๆอยู่แท่งหนึ่งเนี่ยซื้อตัวอะไรได้เอาเป็นว่า เอ่อสร้างเรือต่อเลยครับมาผมน่าจะได้เรือแหละผมว่านี่ไง เย้ โอ้ยเดี๋ยวต้องอยู่ใกล้ๆโต๊ะครับด้วย แล้วผมต้องดันเรือไปเหรอ เออคือมันวางไม่ได้ครับ ผมจะวางไงครับแล้วโต๊ะครับแบบ อ๋อโอเควางได้ โอเคได้เรือแล้ว แล้วไงต่อ ผมจะดันมันไปไงเนี่ยเรือ ฮัลโหล สวัสดีครับ เอ่อเรือครับ เรือ <laughs> ครับ อืมต่อยเรือเอ้ยเรือเรือพังใจเย็นใจเย็นเอ้ยเรือผมดันไปไงอะคือโต๊ะครับผมอยู่ตรงนู้นแล้ว เรือผมมันอ้าว หรือว่าเรือผมสร้างผิดแล้ววะ <laughs> สร้างเรือบนฝั่งอ่ะ มันไม่พอแล้วอ่ะ เอาไงดีแหละครับคุณผู้ชม ผมดันสร้างไว้บนฝั่งแล้วอะคือ มันลากไปไม่ได้อะพี่ดันหน่อยอะพี่เฮ้ยนี่นี่วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งดันได้วิ่งดันวิ่งดัน <laughs> วิ่งดัน พยายามอ้า เอ้ยเอาไข่ดันไม้เป็นรูหมดแล้วแต่ก็ดันไปเออ โอ้ยพักพักอะไรก่อนเฮ้ยมันดันได้อยู่ เออแป๊บนึงอีกนิดนึงเกลือ เวทเอ้ยตรงนี้ปีนได้ไม่กูจะดันลงไปก่อน สุดแรงแล้ว ได้แค่นี้เฮ้ยผมไม่ยอมแพ้เอาไปอีกเร็ว ดันไปอีกจะถึงฝั่งแล้วเนี่ย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ดันไป ดันไปต่อยแม่งด้วยระบายความหงุดหงิดเดี๋ยวเรือพังไม่เอาไม่เอาไม่เอา เมื่อกี้มันดันได้อยู่ครับทำไมตอนนี้ดันไม่ได้เนี่ย ทำไมอะพี่ผมไม่ครับเรือใหม่แน่ๆไม่อยากไปล่าหมูป่าแล้วหายากมันต้องหาในพื้นที่โล่งๆอ่ะแล้วนี่เราอยู่ในป่าทึบซะด้วยผมต้องวิ่งกลับไปตรงเนี้ยโล่งๆกับตรงเนี้ยโล่งๆไม่เอาขี้เกียจ ผมจะเอาเรือนี้แหละ ดันไปแล้วเมื่อกี้มันดันได้อยู่ครับเฮ้ย ใจร้ายทำไมตอนนี้ดันไม่ได้แล้วเนี่ยอ้าวดันดันกลับได้แต่ดันไปไม่ได้ ยังไงนี่ เฮ้ยเอ้ยอ๋อต้องขยับเอียงซ้ายเอียงขวาคือตอนนี้มันเป็นเนินไงตรงนี้มันเป็นหลุมเราต้องพยายามให้มันพ้นเนินนี้ไปให้ได้ เอ้ยหมุนไปหมุนไป <laughs> ต้องขยับทำไมกลัวหนักอย่างนี้เนี่ยนี่เกมไวกิ้งหรือว่าเกมใช้ชีวิตรันทด เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้แล้วได้เลยนิดนึงเมื่อกี้เมื่อกี้ วิ่งแบบสุดแรงเกิดแล้ว แล้วนี่กูมาวางจุดยุทธศาสตร์อะไรเนี่ย ไม่มันซวยอย่างนี้แบบ ถ้าวางจุดจุดอื่นนี่ผมว่าคงจะตอนนี้คงจะเล่นเรือแหละ นะ อ่ะหมุนกลับหมุนกลับกูดันกลับก็ได้คือตรงนี้มันติดอยู่ตรงหลุมอ่ะมันเลยดันไปอีกไม่ได้ เนี่ยดันไปไม่ได้แล้ว เฮ้ยฝั่งนี้ได้ ไปได้ได้ฝั่งนู้นได้ ได้ได้โอ้ยเหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปเร็ว ฝั่งนี้ฝั่งนี้เฮ้ย ฝั่งนี้ไปไม่ได้โอ้ย ต้องดันไปหน้าแล้วมันติดหินตรงนั้นแน่ พี่จะไปไหนอ่ะดันไปไหนวะเนี่ย เอ้ย เออเออเออ เออ เอออาทะเยกหัก เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้ ได้ได้ได้ ตรงนี้ดันเฮ้ย ล่อนทะเลแล้ว ทะเลสีดำ นี่กูได้ออกเรือสักทีตามหาวันพีชได้แล้วครับแหมถ้าเป็นในวันพีชนี่คือลูฟี่บอกกูแก่แล้วแหละ นะแต่นี่เรา เดินทางได้แล้วก็แต่มันไปไงวะเนี่ย นี่กลางใบเรือโอเค แล้วก็บังคับทิศทาง เออใบเรือมันหันไปฝั่งโน้นนะครับ เราจะหมุนยังไงวะเนี่ย เออหมุนไงวะครับฮัลโหล ฮัลโหลพี่ พี่ครับ อ๋อต้องขยับ คือขยับไปซ้ายเนี่ยมันจะไปขวาแล้วก็ขยับขวาเนี่ยมันจะไปซ้าย อ๋อโอเคครับ เดินทางครับ ยาวๆไปไหนไม่รู้ไปเกาะนู้นแล้วกันฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นตรงหน้าไปเลยเนี่ยตรงเลยโอเคกำลังดีครับ ความเร็วระดับสุดยอดนะครับขณะที่ผมวิ่งไล่เรือยังทันน่ะ เผลอๆผมว่ายแล้วผมจะไปถึงก่อนซะด้วยซ้ำ อืม อืม เอาไว้ต่อ part สามเลยแล้วกันนะครับคงจะถึงเกาะ